สวัสดีครับ ผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมหลังจากที่เมื่อวานหยุดพักไป 1 วันนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันกับช่วงการทำนายนะครับดวงชะตาราศีนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นราศีมังกรนะครับผมประจำเดือนตุลาคมพ.ศ. 2564 นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คดวงการงานการเงินความรักประจำเดือนตุลาคมนี้กันสำหรับชาวราศีมังกรได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ 14 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับผมตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามมากกว่า 2,000 ท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วก็กิจกรรมในการขอบคุณแฟนรายการดูดวงให้ฟรีในวันเสาร์1 ทุ่มก็ยังมีเช่นเดิมนะครับผมถ้าใครมีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับผมส่วนกิจกรรมรายวันนะครับขอบคุณแฟนรายการที่ให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิป Pick a Card คลิปต่อไปนะครับผมก็สามารถเขียนชื่ออายุคำถามมาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็บอกผมว่ากดติดตามแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำนายให้กับแฟนรายการทุกท่านเลยนะครับผมแล้วในสำหรับในวันนี้นะครับผมก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับผมว่าการทำนายของผมเป็นการตั้งจิตอธิษฐานของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับผมแล้วก็เป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับผมดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดๆในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากจะให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือว่าทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือว่าทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับผมก่อนอื่นเลยเรามาดูกันเลยนะครับผมสำหรับดวงของชาวราศีมังกรประจำเดือนตุลาคมนี้นะครับผมมาดูดวงการงานกันก่อนนะครับว่าดวงการงานของชาวราศีมังกรจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมในเดือนตุลาคมนี้นะครับผม ขอดวงการงานนะครับผมของชาวราศีมังกรด้วยนะครับผม ขอดวงการงานของชาวราศีมังกรในเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการงานนะครับผมของชาวราศีมังกรนะครับผม ชาวราศีมังกรช่วงก่อนที่จะเข้าสู่เดือนตุลานะครับผมประมาณช่วงปลายเดือนกันยานะครับผมคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นในสิ่งอะไรใหม่ๆซึ่งมันค่อนข้างจะสร้างความวิตกกังวลและสร้างความเครียดให้คุณพอสมควรเลยนะกับสิ่งที่คุณเริ่มต้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ที่คุณรับมาหรือว่าอาจจะเป็นตำแหน่งใหม่หรืออะไรต่างๆก็ตามนะครับผมแล้วมันก็ถ้าคุณทำงานประจำนะคุณอาจจะได้เริ่มต้นในตำแหน่งใหม่ๆหรือว่าอาจจะได้โฟกัสกับงานใหม่ที่คุณเพิ่งจะรับมานะครับผมแต่ถ้าหากว่าเป็นกิจกรรมถ้าคุณทำกิจการส่วนตัวนะครับผมจะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับการเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆและสิ่งนั้นเนี่ยค่อนข้างจะสร้างความวิตกกังวลแล้วก็ค่อนข้างที่จะสร้างความเหนื่อยหนักให้คุณมากพอสมควรเลยนะอาจจะเป็นเดือนแห่งการไปเป็นปลายเดือนกันยาที่คุณค่อนข้างจะเหนื่อยกับงานนะครับผมแล้วก็บางทีถึงขั้นท้อเลยนะครับผมเพราะว่าเข้าสู่ในช่วงต้นเดือนเนี่ยการงานของคุณก็ดูจะมีปัญหาไปหมดนะครับผมดูจะติดขัดดูจะแบบว่าเหมือนกับอะไรต่างๆมันไม่เป็นใจสำหรับคุณเลยนะครับผมก่อนที่จะเข้าสู่เดือนตุลาคมนะครับผมประมาณช่วงปลายเดือนกันยาคาบเกี่ยวมาจนถึงเดือนช่วงต้นเดือน ตุลาคมนะครับผมคุณมีเกณฑ์อาจจะได้เจอกับความขัดแย้งสับสนนะครับผม หรือว่าในการติดต่อประสานงานกับลูกค้าหรืออะไรต่างๆ หรือว่าอะไรต่างๆ เกณฑ์ในการเริ่มต้นของคุณเนี่ยเริ่มต้นได้ไม่ค่อยจะดีนักนะครับผมมีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งกับคน หรือว่าอาจจะขัดแย้งในธุรกิจของคุณนะครับผมถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะขัดแย้งและค่อนข้างมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทาง เพื่อจะติดต่อในการแก้ไขงานนะครับค่อนข้างจะหนักมาก ถ้าไม่ได้เดินทางก็อาจจะเป็นลักษณะของการติดต่องาน เพราะว่างานของคุณเนี่ยมีลักษณะของการมีตัว Knight of Wands ขึ้นมาแปลว่าคุณจะมีเกณฑ์ในการติดต่อประสานงานนะครับผมซึ่งการติดต่อประสานงานเนี่ยค่อนข้างจะติดขัด ค่อนข้างที่จะวุ่นวายแล้วก็สับสนมากพอสมควรนะครับผมแต่ว่าพอผ่านในช่วงต้นเดือนนี้ไปนะครับผมช่วงปลายเดือนกันยาที่คุณจะเจอปัญหาเกี่ยวกับงานการงานที่ค่อนข้างจะสะดุด หรือว่ามีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือว่ากับลูกค้าหรือกับอะไรก็ตามนะครับผมพอเข้าสู่ในเดือนตุลาคมการงานของคุณจะเริ่มมั่นคงมากขึ้นนะครับผมเกณฑ์ในการตัดสินในการแก้ปัญหาของคุณจะเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับผมจะเป็นในทางทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็จะทำให้กิจการของคุณเนี่ยมั่นคงได้มากขึ้นนะครับผมถ้าคนที่ทำงานประจำนะครับผมเกณฑ์ของความวิตกกังวล หรือว่าความสับสนหรือว่าอะไรต่างๆที่มันขึ้นมาเป็นทั้งตัว The Moon แล้วก็10ดาบในช่วงปลายเดือนจนคาบเกี่ยวมาถึงต้นเดือนเนี่ยคุณจะมีการลักษณะของการที่ค่อนข้างจะคืบหน้าไปข้างหน้าได้ดีมากขึ้นนะครับผมแล้วก็จะทำให้การงานของคุณมั่นคงได้มากขึ้นในเดือนตุลาคมนี้นะครับผม <laughs> ถือว่าเกณฑ์ของเดือนตุลาคมเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ว่ามันจะมีการขลุกขลักหรือมีปัญหาเข้ามาเยอะหน่อยในช่วงปลายเดือนกันยาจนถึงคาบเกี่ยวมาถึงต้นเดือนตุลาคมนะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อสำหรับเกณฑ์การงานของชาวราศีมังกรนะครับผม โอ้ คุณอาจจะมีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ที่อาจจะโดนอำนาจอิทธิพลอะไรบางอย่างนะครับผมอาจจะเกี่ยวน่าจะเกี่ยวข้องกับผู้คนหรือว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่หรืออาจจะลูกค้าหรืออาจจะอะไรก็ตามนะครับผมซึ่งตรงนี้มันจะทำให้คุณค่อนข้างจะเกิดปัญหาขึ้นนะครับผมแต่ถามว่าคุณจะผ่านมันไปได้ไหมก็จะผ่านและจะสำเร็จมันไปได้ด้วยดีนะมีเกณฑ์ที่คนในชาวราศีมังกรอาจจะไปพัวพันกับอะไรที่มันเป็นสีเทาหรืออาจจะโดนกดดันมาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าจากลูกค้าหรือจากอะไรต่างๆก็ตามนะครับผมทำให้คุณมีภาวะที่ค่อนข้างจะหนักค่อนข้างจะเหนื่อยในช่วงประมาณสักต้นเดือนนะครับแต่คุณจะผ่านมันไปได้นะครับผมในช่วงปลายเดือนกันยายนจนถึงต้นเดือนตุลาคมนะครับผมชาวราศีมังกรจะเจอปัญหาและอาจจะโดนกดดันนะครับผมในบางคนเนี่ยอาจจะไปเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาๆก็เป็นไปได้นะครับผมถ้าคุณทำงานถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยคุณอาจจะโดนอำนาจอิทธิพลมืดอะไรบางอย่าง ซึ่งมาก่อกวนคุณนะครับผมแต่ว่าเราก็ทำให้คุณบอกว่าประสบกับความยากลำบากมากพอสมควรนะครับผมแต่ว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ หรือว่าถ้าคนที่เข้าไปทำธุรกิจสีเทาๆนะคุณมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จกับธุรกิจสีเทาๆเช่นกันนะครับผมแต่ว่าอาจจะเจอปัญหาเพราะว่าคุณเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่คุณไม่คุ้นเคยนะครับผมแล้วก็สร้างความวิตกกังวลให้คุณมากพอสมควรนะถ้าชาวราศีมังกรในบางคนนะอาจจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นธุรกิจสีเทาๆหรือว่าธุรกิจอะไรที่มันเป็นสี สิ่งอโคจรอะไรต่างๆแล้วมันจะสร้างความวิตกกังวลให้คุณพอสมควรเพราะเหมือนกับว่าคุณไม่คุ้นเคยกับสิ่งนั้นนะครับผมแต่ว่าถ้าหากว่า ถ้าคนทำงานประจำนะคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะได้รับงานใหม่มานะครับผมซึ่งงานเนี้ยเป็นงานใหญ่ของคุณมากพอสมควรแล้วคุณก็ค่อนข้างจะโดนกดดันมาจากเจ้านายหรือว่าจากลูกค้านะครับผมค่อนข้างจะโดนกดดันหนักเลยนะครับผมนะแล้วคุณก็ค่อนข้างจะสร้างความเครียดสร้างปัญหาให้คุณหนักพอสมควรแต่ว่าพอเข้าสู่ประมาณสักกลางเดือนพอเลยช่วงต้นเดือนนะครับผมทิศทางของการงานของคุณจะประสบความสำเร็จแล้วคุณจะเห็นภาพแห่งการความสำเร็จได้มากขึ้นนะครับผมภาวะของการกดดันจากลูกค้าหรือจากเจ้านายจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะผมว่าเพราะมีตัวของคุณเนี่ยไพ่หลักของคุณเนี่ยเป็น Queen of Wands ซึ่งหมายถึงความมั่นคงนะครับผมแล้วคุณก็มีตัวสี่ไม้เท้าขึ้นมาแปลว่าคุณจะประสบความสำเร็จกับมันนะครับผมเพียงแต่ว่าในช่วงแรกๆที่ทำนะครับผมเนื่องจากมันอาจจะเป็นงานใหม่แล้วคุณอาจจะไม่คุ้นกับมันหรือว่าคุณอาจจะโดนกดดันจากเจ้านายหรือว่าจากลูกค้าอะไรก็ตามนะครับผมแล้วการกดดันเนี่ยค่อนข้างจะสร้างปัญหาให้คุณหนักพอสมควรแต่ถ้าคุณผ่านมันไปได้นะครับผมคุณจะประสบความสำเร็จอย่างดีเลยนะครับผมกับงานใหม่ที่คุณได้รับมางานนี้นะครับผมถ้าคุณทำงานประจำนะแต่ถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวงานใหม่ของงานที่คุณรับมาเนี่ยอาจจะสร้างปัญหาให้คุณในระยะแรกที่คุณอาจต้องวางแผนต้องอะไรต่างๆแล้วก็ค่อนข้างจะได้รับความกดดันนะมี2อย่างนะถ้าคุณไม่ได้รับความกดดันคุณก็อาจจะไปยุ่งกับธุรกิจที่มันเป็นสีเทาแต่ว่าคุณจะผ่านมันไปได้นะครับผมแล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างดีด้วยนะครับผมสำหรับงานที่คุณรับมางานนี้นะครับผมสำหรับชาวราศีมังกรนะครับผม มีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ว่างานเนี่ยมันจะมีลักษณะของการติดต่อประสานงานนะครับผมหรือว่าอาจจะต้องใช้อิทธิพลหรือต้องใช้ผู้ใหญ่ช่วยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามีตัวเดวิลมากำกับเนี่ยแปลว่าคุณก็จะเจอกับปัญหาหรือว่าเจอความกดดันแต่คุณจะผ่านไปได้เป็นสี่ไม้เท้าได้ในเวลาไม่นานนักนะครับผมถือว่าเป็นเดือนตุลาที่ดีสำหรับชาวราศีมังกรเช่นกันนะครับผม ต่อไปมาดูในเรื่องของการเงินของชาวราศีมังกรบ้างนะครับผมว่าการเงินของชาวราศีมังกรเป็นยังไงบ้างในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับผม ขอการเงินสำหรับชาวราศีมังกรด้วยนะครับผม ขอการเงินของชาวราศีมังกรด้วยนะครับโอ้ในช่วงของประมาณปลายเดือนกันยายนนี้คุณมีภาวะที่จะต้องคิดหนักเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเลยนะครับมีการตัดสินใจในอะไรบางอย่างนะครับผมเพราะว่าภาพของคุณเนี่ยขึ้นมาทั้ง4ถ้วยแล้วก็ขึ้นมาทั้ง judgment นะครับผมซึ่งการตัดสินใจเนี่ยเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญของคุณเลยนะครับผมแล้วก็มีไพ่ของตัว2ถ้วยขึ้นมาด้วยในประมาณช่วงต้นเดือนของตุลาคมเนี่ยคุณอาจจะได้เจอการลงทุนที่เกี่ยวกับถ้าไม่เกี่ยวกับคนรักคุณก็อาจจะเกี่ยวกับคู่ partner หรือเกี่ยวกับหุ้นส่วนของคุณนะครับผมถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวนะซึ่งมันจะเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับผมสอดคล้องอาจจะเกี่ยวกับ สอดคล้องกับเรื่องของการงานของคุณก็ได้แล้วผมเพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นในการทำอะไรบางอย่างแล้วมันคุณก็ค่อนข้างที่จะได้รับความกดดันกับมันพอสมควรนะจนทำให้ ในช่วงต้นเดือนของตุลาคมเนี่ยคุณจะมีภาวะฝืดเคืองเลยนะครับผมเพราะว่าในสิ่งที่คุณต้องตัดสินใจหรือว่าคุณจะต้องเอาเงินไปลงทุนหรือทำอะไรบางอย่างนะครับผมว่ามีเกณฑ์ที่ชาวราศีมังกรเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้ไปลงทุนในอะไรบางอย่าง ซึ่งจะทำให้คุณประสบปัญหาในเรื่องของการเงินเลยนะครับการเงินของคุณจะมีลักษณะของการสะดุดนะครับผมแต่พอเข้าสู่ในช่วงของเดือนตุลาไพ่ของคุณในบาทเดียวกับการงานเลยนะครับผมการเงินของคุณจะมีการขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็อาจจะมีการติดต่อประสานงานและการติดต่อนั้นนะจะส่งผลดีกับทั้งการงานและการเงินของคุณเลยนะครับผมว่ามันคุณมีเกณฑ์ได้ติดต่ออะไรในแดนไกลหรือว่าติดต่อกับคนอะไรบางอย่าง ซึ่งมันเป็นกิจการหรือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็ค่อนข้างจะสร้างรายได้ให้คุณพอสมควรแต่ว่าคุณจะต้องเอาเงินเพื่อไปลงทุนตรงนั้นก่อนนะครับผมว่ามีเกณฑ์เป็นไปได้สูงที่ชาวราศีมังกรมีเกณฑ์จะได้ลงทุนในกิจการหรือว่าในอะไรบางอย่าง ซึ่งมันเนี่ยมันต้องใช้การตัดสินใจและการพิจารณาที่ค่อนข้างจะหนักมากหรือว่าเป็นเรื่องใหญ่หรือเป็นการลงทุนใหญ่สำหรับชาวราศีมังกรเลยนะครับผมแต่ว่ามันจะเป็นการลงทุนที่ดีนะครับผมและจะทำให้การเงินการงานของคุณขับเคลื่อนไปข้างหน้านะครับผมอาจจะเป็นกิจครับธุรกิจสีเทาก็เป็นไปได้นะครับผมว่าจะเป็นการลงทุนที่ดีนะสำหรับชาวราศีมังกรและจะทำให้การงานการเงินของคุณเนี่ยมีทิศทางขับเคลื่อนไปเป็น Knight of Wands มีทิศทางขับเคลื่อนไปในข้างหน้าแล้วก็จะทำให้การเงินการงานของคุณเนี่ยมั่นคงด้วยเช่นกันนะครับผมสำหรับชาวราศีมังกรนะเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อแต่คุณจะฝืดเคืองหน่อยนะในช่วงประมาณสักต้นเดือนตุลาแต่ถ้าคุณผ่านมันไปได้นะครับการเงินและการงานของคุณจะค่อนข้างราบรื่นแล้วก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อสำหรับชาวราศีมังกรนะครับผม โอ้ เป็นการลงทุนครั้งสำคัญจริงๆนะครับผมเป็นการลงทุนครั้งสำคัญอาจจะเป็นการลงทุนเกี่ยวกับอะไรเก่าๆของคุณหุ้นส่วนเก่าๆหรือว่างานเก่าๆหรืออะไรก็ได้นะครับผมซึ่งมันจะสร้างความสุขให้คุณเลยนะครับสร้างความสุขสร้างความสำเร็จให้คุณเพียงแต่ว่าคุณจะต้องยืนหยัดแล้วก็ต้องต่อสู้กับในช่วงแรกๆหน่อยนะครับเพราะมีไพ่ของตัว7ไม้เท้าขึ้นมาด้วยแล้วก็มีไพ่ของตัว8ตัว8ถ้วยขึ้นมากำกับนะครับผมแปลว่าในช่วงที่คุณลงทุนเนี่ยมันอาจจะเป็นการที่ลงทุนเพื่ออนาคตแล้วมันก็สร้างความบอกว่ายังไงครับสร้างความกระเบียดกระเสียรหรือสร้างความขัดสนให้คุณมากพอสมควรแต่ว่าถ้าคุณผ่านมันไปได้นะครับผมคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับความสำเร็จทางการเงินนะครับผมทั้งการเงินทั้งการงานเลยคนเคยมีทิศทางเดียวกันเลยนะครับผมว่าถ้าคุณผ่านในการอดทนนะครับผมในการลงทุนในช่วงแรกๆที่มันจะฝืดเคืองหรือสร้างความวิตกกังวลให้คุณในช่วงแรกๆหน่อยแต่ถ้าคุณผ่านมันไปได้นะครับผมคุณจะเจอกับความสำเร็จรออยู่นะครับผมแล้วก็เป็นไปได้ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับงานเก่าๆของคุณหรือเพื่อนเก่าหรือเป็นสิ่งอะไรเก่าๆก็เป็นไปได้เพราะว่าไพ่ของคุณเนี่ยมีตัว6ถ้วยขึ้นมาซึ่งโยงไปได้ถึงสิ่งเก่าๆที่คุณจะได้ลงทุนนะครับผมแล้วตัวสิ่งนั้นนะครับผมจะสร้างรายได้ให้คุณทั้งการเงินการงานและการเงินของคุณเนี่ยจะคืบหน้าไปข้างหน้าไปในทิศทางที่ดีสำหรับชาวราศีมังกรนะครับผม มีเกณฑ์ที่จะได้ลงทุนในสิ่งเก่าๆนะครับผมและสิ่งเก่าๆของคุณเนี่ยจะสร้างรายได้ให้คุณด้วยนะครับผมสำหรับชาวราศีมังกรนะครับผม ต่อไปนะครับผมขอดวงความรักของชาวราศีมังกรด้วยนะครับผมสำหรับเดือนตุลาคมนี้นะครับผมว่าชาวราศีมังกรจะเป็นยังไงบ้างสำหรับดวงความรักนะครับผมของคนมีคู่และคนโสดนะครับผมขอดวงความรักของชาวราศีมังกรด้วยนะครับผมในเดือนตุลาคมนี้นะครับผม ขอดวงความรักของชาวราศีมังกรในเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะครับผม เดือนตุลาคมนี้นะครับผมเดือนตุลาคมนี้เป็นเดือนที่คุณค่อนข้างที่จะเหมือนปลงเหมือนปล่อยวางกับความรักพอสมควรเลยนะเพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่อาจจะมีปากมีเสียงกันขั้นรุนแรงกับคนรักเลยนะครับผมแล้วอาจจะทำให้ในบางคู่เนี่ยอาจจะต้องอยู่ไกลกันเลยนะครับผมอาจจะต้องมีภาวะที่อาจจะต้องพักหรือว่าอาจจะต้องปล่อยวางหรืออาจจะต้องทำใจหนักเลยนะครับผมมีเกณฑ์ที่คุณอาจจะมีปากมีเสียงกับคนรักขั้นรุนแรงเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรักสามเศร้าด้วยหรือเปล่านะครับผมว่ามีไพ่ของตัวสามดาบขึ้นมาเลยนะครับแล้วอาจจะทำให้คุณกับคนรักเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะต้อง อยู่ห่างไกลกันหรืออาจจะต้องปลงอาจจะต้องปล่อยวางซึ่งกันและกันหนักพอสมควรเลยนะครับผมแต่ว่าพอเข้าสู่ในช่วงเดือน ต้นเดือนตุลาคมนะครับผมคุณจะมีลักษณะของการที่เริ่มที่จะปรับความเข้าใจกันได้นะครับผมหลังจากที่คุณทะเลาะกันมาขั้นรุนแรงเลยครับผมขั้นรุนแรงในคนที่ว่าบางคู่เนี่ยอาจจะถึงขั้นเกือบที่จะเลิกลาหรือเกือบที่จะล้างลากันเลยนะครับผมเพราะว่าไพ่ของคุณเนี่ยมีทั้งตัว6ดาบขึ้นมาพร้อมกับตัวของ3ดาบปักหัวใจมาเลยนะครับผมแปลว่าคุณจะทะเลาะกันมีปากมีเสียงกันขั้นรุนแรงไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับผมแล้วก็ในบางคู่เนี่ยอาจจะถึงขั้นที่แบบว่าอาจจะ ตกลงปรงใจที่อาจจะพักกันไปก่อนหรืออาจจะอะไรกันก่อนนะครับผมแต่ไม่รู้ว่าเพราะความห่างไกลกันหรือว่าเพราะว่าคุณทะเลาะกันมาอย่างรุนแรงหรือเปล่านะครับผมคุณก็เลยมีลักษณะของการที่ค่อยๆที่จะเริ่มเข้าอกเข้าใจกันได้ดีมากขึ้นเริ่มมีการทนุถนอมซึ่งกันและกันได้มากขึ้นในช่วงประมาณสักต้นเดือนตุลาคมนะครับผมชาวราศีมังกรมีเกณฑ์ที่จะได้ปรับความเข้าใจกับแฟนแล้วก็จะได้มีทิศทางของความรักที่ดีมากขึ้นนะครับผมและเดือนตุลาคมเนี่ยความรักของคุณจะรุ่งโรจน์เลยนะครับผมว่าเป็น The Sun เลยนะครับผมแปลว่าการที่คุณทะเลาะกันจนถึงขั้นแบบว่าเกือบจะแตกหักหรือว่าในบางคู่อาจจะต้องถึงขั้นแบบว่าพักกันไปก่อนนะครับผมคุณจะมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มปรับความเข้าใจกันตั้งแต่ในช่วงนี้เลยนะครับตั้งแต่ในช่วงประมาณต้นเดือนตุลาคมนะครับผมและเดือนตุลาคมเนี่ยคุณจะมีทิศทางความรักที่รุ่งโรจน์โชติช่วงกันได้มากขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมว่าเกณฑ์ความรักของคุณในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นยังไงสำหรับคนมีคู่นะครับผมสำหรับชาวราศีมังกรนะครับผม โอ้โหเดือนตุลาคมนี้คุณจะแสนหวานกันเลยนะครับหลังจากที่คุณอาจจะมีการทะเลาะกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมือที่สามเป็นรักสามเศร้าหรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกอะไรต่างๆก็ตามการทะเลาะกันขั้นรุนแรงจนถึงขั้นที่ว่าต้องพักต้องพงต้องปล่อยวางกันคุณจะมีการแบบเหมือนกับเข้าใจกันได้ดีมากขึ้นแล้วในเดือนตุลาคมจะเป็นเดือนแห่งความหวานซึ้งของคุณเลยนะครับผมคุณจะคุยกันได้ทุกเรื่องคุณจะมีการปรับจูนกันจะได้มีทิศทางที่ค่อนข้างที่จะเติมเต็มความรักไปด้วยกันนะครับผมมาเป็นทั้ง10เหรียญเป็นทั้ง3ถ้วยแล้วก็1ถ้วยมาเลยนะครับผมว่าแปลว่าคุณจะสามารถคุยกันได้เข้าใจมากขึ้นมีการยังไงครับเหมือนปรับจูนความรู้สึกนะครับผมปรับจูนความรู้สึกแล้วก็มีเรื่องของการที่คุยกันได้ทุกเรื่องนะครับผมว่าตัว3ถ้วยนี่เป็นเรื่องของการที่เฉลิมฉลองความรักกันเลยนะครับผมว่าคุณจะมีทิศทางความรักที่รุ่งโรจน์แล้วก็ การที่คุณทะเลาะกันหรืออะไรต่างๆเนี่ยคุณจะมีการปรับความเข้าใจกัน แล้วก็จะทำให้ความรักของคุณเนี่ยรักกันได้มากกว่าเดิมด้วยนะครับผมสำหรับชาว เดือนชาวราศีมังกรนะครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับผมคุณมีเกณฑ์ที่อาจจะมีปัญหาปากเสียงจนในบางคู่เนี่ยอาจจะถึงขั้นที่ท้อหรือว่าอาจจะต้องแยกหรือว่าจะต้องอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับผมแต่ว่าพอมาช่วงประมาณต้นเดือนตุลาคมนะครับผมคุณจะมีการปรับจูนความเข้าใจกันและจะรักกันมากกว่าเดิมด้วยนะครับผมมีเกณฑ์ที่เดือนตุลาคมนี้จะเป็นเดือนที่คุณเข้าอกเข้าใจกันได้มากขึ้น คุณมีการพูดคุยกันได้มากขึ้น แล้วก็มีการเติมเต็มความรักซึ่งกันและกันได้มากขึ้นด้วยนะครับผมแล้วในบางคู่เนี่ยอาจจะสามารถที่จะคุยกันเปิดอกคุยกันได้ แล้วก็มีการลักษณะที่เป็นได้ทุกอย่างซึ่งกันและกันนะครับผมว่าตัวสามถ้วยเนี่ยจะเป็นลักษณะของการที่เป็นได้ทั้งเพื่อนเป็นได้ทั้งคนรักนะครับผมอาจจะเป็นเดือนที่คุณมีความสุขกับความรักนะครับผมในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้สำหรับชาว ราศีมังกรนะครับผมหลังจากที่คุณไฟท์กันมาหนักในช่วงก่อนที่จะเข้าสู่เดือน ตุลาคมนะครับผมประมาณช่วงปลายกันยาเนี่ยเป็นช่วงที่คุณบอกว่ามีปัญหากับเรื่องของความรักมากๆนะครับผมในบางคู่เนี่ยอาจจะท้อถอยจนถึงขั้นที่แบบว่าอยากที่จะอยู่คนเดียวด้วยซ้ำนะครับผมแต่พอคุณผ่านมันไปได้นะครับผมว่าทั้งการงานการเงินความรักเลยนะครับคุณจะมีปัญหาในช่วงประมาณสักปลายเดือนจนถึงต้นเดือนนะครับผมแต่หลังจากนั้นเนี่ยคุณจะเริ่มปรับจูนกันได้นะครับผมแล้วคุณจะมีทิศทางของ ความรักที่เคลื่อนที่ไปข้างหน้าแล้วการงานการเงิน ความรักของคุณนี่ไปทิศทางเดียวกันหมดเลยนะครับผมว่าถ้าคุณผ่านมันไปได้นะเพราะว่าคุณท่าทางเนี่ยจะประสบปัญหามันอาจจะล้อกันมาก็ได้นะครับผมทั้งการงานการเงินและความรักนะครับผมมันก็เลยมีลักษณะเป็นผลสืบเนื่องซึ่งกันและกันมานะครับผมแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะดีถึงดีมากๆในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้สำหรับดวงความรักของคนมีคู่ของชาวราศีมังกรนะครับผม ต่อไปของคนโสดบ้างนะครับคนโสดเนี่ยมีลักษณะของการที่ค่อนข้างที่จะปงกับเรื่องความรักแล้วคุณค่อนข้างที่จะห่างเหินกับความรักมานานพอสมควรนะในบางคนเนี่ยแล้วมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเจออะไรก็หงุดหงิดแล้วเจอใครเข้ามาคุณก็ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จกับเรื่องของความรักมาตลอดเลยนะครับผมมาประมาณช่วงปลายเดือนกันยาจะเป็นช่วงที่คุณเหมือนกับค่อนข้างจะปลงค่อนข้างจะทำใจแล้วค่อนข้างจะเจอใครเข้ามาก็เจอแต่ความเจ็บปวดเจอแต่รักสามเศร้าแล้วทำให้คุณค่อนข้างจะเครียดนะครับผมในบางทีเนี่ยคุณอาจจะถึงขั้นที่ว่าค่อนข้างจะปล่อยวางค่อนข้างที่จะเบื่อหน่ายกับความรักนะครับผมแต่เข้ามาในช่วงต้นเดือนตุลานะคุณมีเกณฑ์นะครับผมคุณมีเกณฑ์อาจจะได้เจอกับหนุ่มหรือสาวในฝันเลยนะครับผมว่าคุณจะเจอคนที่ถูกใจนะจะเจอ ไม่เป็นบอกว่าหนุ่มในฝันก็เจอสาวในฝันนะครับผมว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอความรักแบบที่โดนใจคุณมากๆนะครับผมว่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับผมสำหรับคนโสดของชาวราศีมังกรนะคุณจะมีเกณฑ์ที่เจอกับความรักความอ่อนโยนจะเจอกับหนุ่มหรือสาวที่ค่อนข้างจะโรแมนติกค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามด้วยนะครับผมและจะทำให้คุณรู้สึกถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับตัวเองเริ่มที่จะเป็นเจ้าหญิงเลยนะครับเขาจะมาดูแลเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดีและในเดือนตุลาคมนี้ดวงความรักของคุณจะเปล่งปลั่งเลยนะครับผมว่าคนที่เข้ามาหาคุณจะเป็นคนที่ถูกใจใช่เลยสำหรับคุณนะครับผมแล้วเขาก็อาจจะเป็นคนที่ คุยกับคุณได้ทุกเรื่องนะครับผมเป็นให้คุณได้ทุกอย่างเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งคนรักและจะทำให้คุณมีความเติมเต็มกับความรักอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับผมหลังจากที่คุณมีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะปลงค่อนข้างจะปล่อยวางนะครับผมถ้าคุณยังไม่เจอนะแต่มีเกณฑ์สูงนะที่ชาวราศีมังกรอาจจะได้เจอแล้วก็ได้แล้วผมในช่วงประมาณสักต้นเดือนเนี่ยคุณอาจจะเจอคนที่ถูกใจนะแล้วความทิศทางความรักของคุณเนี่ยจะค่อนข้างที่จะไปข้างหน้าอย่างรุ่งโรจน์เลยนะครับเป็นทั้ง The Sun เป็นทั้ง10เหรียญเป็นทั้ง1ถ้วยขึ้นมาเลยนะผมว่าค่อนข้างจะมีเกณฑ์ความรักถ้าหากว่าคนที่โสดอยู่ถ้าคุณยังไม่เจอเนี่ยในเดือนตุลาคมเนี่ยมีเกณฑ์สูงมากที่คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจและคนคนนั้นเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะมาเป็นส่วนเติมเต็มในชีวิตของคุณและจะทำให้คุณพบกับความรุ่งโรจน์สดใสกับดวงความรักของคุณเลยนะครับผมสำหรับชาวราศีมังกรนะครับผมเกณฑ์ความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีถึงดีมากๆนะครับผมถ้าคุณผ่านช่วงปลายเดือนกันยายนที่จะมีเรื่องที่ทำให้คุณเจ็บปวดใจหรือว่าหงุดหงิดใจหน่อยนะครับผมถ้าคุณผ่านไปได้เดือนตุลาคมนี้จะเป็นเดือนที่คุณมีความสดใสในเรื่องของความรักที่ดีมากๆสำหรับเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้สำหรับชาวราศีมังกรเลยนะครับผม แล้วสำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายของชาวราศีมังกรเพียงเท่านี้นะครับผมดวงการงานการเงินความรักของชาวราศีมังกรจัดอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับผมยังไงก็ขอให้ผลมันเป็นไปตามที่ไพ่ได้ทำนายออกมาด้วยนะครับสำหรับชาวราศีมังกรและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมและถ้าท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังสมหวังในทุกเรื่องทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ